วันนี้นะคะ ถ้าให้คุณลองนึกถึงชื่อคนที่คุณรัก สามคนนะคะ คุณจะนึกถึงใครนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะนึกถึงพ่อแม่นะคะ สามีหรือภรรยา แล้วก็ลูก จริงไหมคะ แล้วคุณรู้ไหมว่ามีอยู่คนหนึ่งที่คุณไม่ได้นึกถึงเขา หรือคุณลืมเขาไปแล้ว รู้ไหมคะว่าเขาคือใคร ตัวคุณไงคะ มันนานแค่ไหนแล้วคะ ที่คุณไม่ได้นึกถึงเขาเลย มันนานแค่ไหนแล้วคะ ที่คุณไม่เคยบอกรักเขาเลย และมันนานแค่ไหนแล้วคะ ที่คุณไม่เคยโอบกอดเขาเลย ลองดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้คือ emotional guidance นะคะ เป็นภาพของการแสดงความรู้สึกในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นสองระดับก็คือคลื่นความถี่ต่ำกับคลื่นความถี่สูง ในคลื่นความถี่ต่ำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของความรู้สึกที่เกี่ยวกับความโกรธ ความเกลียด ความไม่เป็นที่รัก ความ ความทุกข์ ความไม่สบายใจนะคะ ส่วนคลื่นความถี่สูงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความปิติ ความสงบ ความเป็นที่รัก ความสำเร็จ แล้วก็ความพึงพอใจ อันนี้นะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นสองระดับด้วยกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอะอยู่ในคลื่นของความถี่ต่ำ คือคลื่นที่ความเกลียด ความโกรธ ความไม่เป็นที่รักนะคะ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะดึงดูดในสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราได้ เพราะว่าคลื่นความถี่สูงเนี่ยเขาเป็นคลื่นของความรัก เป็นคลื่นของการให้อภัยตัวเอง เป็นคลื่นของเอ่อความสำเร็จ แล้วเราจะมีวิธีการที่จะปรับคลื่นระดับต่ำของเราเนี่ยให้มันสูงได้อย่างไรนะคะ วันนี้พี่ปาก็เลยมีเทคนิคอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เรารู้สึกผิด เรารู้สึกกังวล เรารู้สึกไม่สบายใจในสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดมา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อาจจะผ่านมาแล้ว แล้วเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้นะคะ เราทำวิธีนี้ค่ะ ลองทำดูนะคะ คือให้เราอะนึกถึงชื่อคนที่เราเคยทำผิดพลาด หรือเราเคยทำให้เขาเนี่ยไม่สบายใจ หรือทำให้เขาเจ็บปวดนะคะ เราก็นึกถึงชื่อเขา และใช้สี่คำพูดนี้นะคะ คำพูดที่หนึ่ง สมมุตินะคะว่าเขาชื่อ A A ขอโทษนะ คำพูดที่สอง ยกโทษให้ฉันนะ คำพูดที่สาม ขอบคุณ คำพูดที่สี่ ฉันรักเธอ นะคะ พูดสี่คำพูดนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้จากใจของเราที่มันหนักอึ้งนะคะ มันจะค่อยๆเบาขึ้น เมื่อใจเราเบา มันก็จะทำให้เรายกระดับของความรู้สึกสูงขึ้นด้วย และเราก็จะสามารถที่จะดึงดูดในสิ่งที่ดี สิ่งที่มีคุณค่า เพราะจักรวาลเนี่ยเขาจะส่งสิ่งที่ดี และสิ่งที่มีคุณค่า ก็ต่อเมื่อเรารักและเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ ลองทำดูนะคะ